สวัสดีครับ พบกับเอ็มอีกแล้วครับ ล่ามไปเรื่อยมาอีกแล้วครับผมก็ อัดต่อๆกันนะครับ ก็วันไหนว่างก็ อัดนะครับ ก็ EP นี้นะครับเป็น <coughs> EP ที่ชื่อว่าให้หัด แปลญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นครับ คือ เราอ่ะมีเวลาเรา ตอนเด็กๆอ่ะเวลา เราจะหาความหมายของคำภาษาไทยเราก็จะมีพจนานุกรมของเราไหมใช่ไหมที่เปิดกันเล่มหนาๆนั่นแหละครับเหมือนกันครับ ให้เรา ฝึก มันจะแปลเป็นไทยไทยเป็นไทยใช่ไหมเนี้ยให้เราฝึกแปลญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นบ้างเราอาจจะลองไปหาดิกชันนารีภาษาญี่ปุ่น มา ศึกษาดูนะครับหรือไม่ก็ พิมพ์ ใน Search Engine ก็ได้นะครับก็ต่อท้ายคำว่าตัว อย่างเงี้ย เช่น อะไรอ่ะ กิน กิน กินเราหัดอธิบายเป็นภาษาไทยก่อนใช่ไหม กินกินหมายความว่ายังไง ก็คือการที่เราใช้ มือใช้ช้อนใช้ตะเกียบใช้ส้อมหรืออะไรก็ช่างอ่ะ คือหยิบจับหรือตัก ของกินอ่ะของกินอะไรก็ได้ ผลไม้ ขนมอะไรของกินอ่ะทำอะไรครับเอาเข้าปาก แล้วก็เคี้ยว แล้วก็กลืน มันก็อาจจะ มันก็ประมาณนี้ครับอาจจะดูยากไปหน่อยเราก็ ลองดูครับ ลองแปลดูครับทาเบรุเงี้ยทาเบรุทาเบรุโตวะเนี่ยถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ว่า ภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาอธิบายไว้ว่ายังไงครับเราก็พิมพ์นะครับทาเบรุแล้วก็ วรรคนะครับต่อท้ายคำว่า ต่อท้ายคำศัพท์ของเราว่าโทวะนะครับโทวะนะครับ ใน Search Engine นะครับก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้น มาให้เรา อ่านนะครับให้เราอ่านถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ก๊อปไปวางใน โปรแกรมแปลภาษานะครับในโปรแกรมแปลภาษา เนี่ย ใช่ไหมเราก็ลองดูครับทาเบรุ โดยูอิมิเดสกะเนี่ย ทาเบรุ เตเนี่ยก็คือเต โตกะโฟกุสปูนฮาชิเด เดทเต ทาเบโมโนทาเบโมโนชกุไซหรืออะไรพวกนี้ครับของกิน ทาเบโมโน โอะเนี่ย คุจินิอิเรรุตกะ ใช่ไหมคุจินิอิเรรุ เนี่ยก็คือเอาของกินนี่ครับเข้าไปในปากเรา นี่คือความหมายของคำว่ากิน ใช่ไหม ง่ายๆนะครับง่ายๆก็ลองฝึกอธิบายดูนะครับเราเวลา เราแปลหรือเวลาเราล่ามครับเราจะได้มี skill เหล่านี้ครับในการอธิบายว่ามันคืออะไรมันคืออะไรอย่างเงี้ย ก็ อาจจะ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่อันเนี้ยเทคนิคเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ มากใน ถ้าเราฝึกไปบ่อยๆแล้วเวลาเราจะอธิบายให้คนไทยหรือเวลาเราจะอธิบายให้คนญี่ปุ่นฟังในเรื่องต่างๆแล้วเราไม่รู้ศัพท์หรืออธิบายโดยตรงไม่ได้ครับ การอธิบาย อ้อมๆก็จะทำให้ เข้าใจ ได้มากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้เราสามารถที่จะสื่อได้ ถ้า ในกรณีที่เราแบบเฮ้ยไม่รู้ศัพท์ เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ ลองดูนะครับลองดูเราก็หัดแปลญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นตอนที่ผมไปเรียน ภาษาญี่ปุ่นนะ ไอตัว เอกสารที่เอาไว้เรียนนะครับก็เทคิสโตใช่ไหมเคียวกาโชพวกเนี้ย เขาก็จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นมาเป็นศัพท์ แล้วเขาก็จะให้การบ้านมา ว่าให้ เขียนคำแปลไปเขียนคำแปล เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเขียนคำแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นให้อธิบายว่ามันคืออะไรเนี่ย เราก็ ฝึกตรงนี้เยอะๆนะครับก็จะทำให้เวลาเราจะอธิบาย ภาษาไทยอ่ะไม่ยากหรอกครับแต่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ เราก็ลองฝึกดูครับเราจะได้รู้ คำศัพท์เพิ่มมากขึ้นด้วยรู้วิธีอธิบายด้วยนะครับอันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับก็ให้ทุกคนลองฝึกดูนะครับถ้า ท่านใดไม่ หรือใครแบบไม่รู้จะไปยังไงครับนะครับ Search Engine อากูก็ได้อากูนะครับเราก็พิมพ์คำศัพท์ไปโทวะเงี้ยมีมาแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ เขาก็จะบอกว่ามันเป็นคำนาม มันเป็นโดชิหรือมาอิเคโยชินะเคโยชิอะไรพวกนี้ครับหรือมันเป็น คนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ตามครับเขาจะอธิบายเลยครับถ้าเราไม่รู้ครับให้เราก๊อปลบไปแปล ในอากูอีกทีนึงครับ เราก็จะพอเข้าใจได้ว่าการอธิบายเขาก็อธิบายแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ลองดูนะครับเป็นการฝึก อย่างหนึ่ง เป็นการฝึกอย่างหนึ่งเช่น หรือไม่ก็มันจะเกี่ยวข้องเช่นสมมุติว่าเวลาเราจะ present อะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ตามนะครับเวลาเราจะ present อะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย บางทีเขาไม่เข้าใจแล้วเราต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับไอ้ตรงนี้เราจะช่วยได้ มันจะช่วยทำให้ทักษะของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นสูงยิ่งขึ้นนะครับก็ ก็ประมาณนี้ครับลองดูนะครับน่าจะเป็น ประโยชน์ต่อใครหลายๆคน ก็ลองฝึกดูนะครับ ไม่เสียเปล่าแน่นอนครับจากประสบการณ์ของผมมาเนี่ยการฝึกอธิบายหรือฝึกหาคำแปลเป็นจากญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ skill เรา ดียิ่งขึ้นแล้วเรา เรื่องของการอธิบายแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับมันเก่งขึ้นก็อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเราก็แค่เอามาแชร์นะครับว่าสิ่งนี้ทำให้เราพัฒนาได้ดีนะครับเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับก็ฝาก รายการ ล่ามไปเรื่อยด้วยนะครับ ก็ พยายามที่จะ เอาหลายๆ เรื่องหลายๆอย่างมาแชร์นะครับ จริงแล้วแค่การทำงานทุกวันเนี่ยผมก็แชร์ได้ทุกวันอยู่แล้วแต่ ก็ว่า มันสามารถทำได้ทุกวันแต่ก็บางทีก็ไม่มีเวลาว่างนะครับไม่เป็นไรครับส่วนท่านใดที่อยากจะให้ แนะนำหัวข้ออะไรขึ้นมาก็ลองถามมาดูได้ครับถ้าผมมีประสบการณ์กับหัวข้อนั้นๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ครับผมก็ ฝากรายการต่อไปด้วยครับก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับทำไป จนตั้งเป้าไว้เป็น100 EP ก่อน หรือ50 EP หรือ100ทำไปเรื่อยๆครับคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรครับก็ หวังว่า คลิปที่ทำมาจะเป็นประโยชน์ ให้กับผู้ที่ผ่านเข้ามาดูนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ